เต สะปะริวารัง กะฐินะจีวะระทุสสัง ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กะฐินะจีวะระทุสสัง ปะฏิคคัณหาตุ ปะฏิคคะเหตวา จะ อิมินา จะ อิมินา ทุสเสนะ กะฐินัง อัฏฐารตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้ากฐินจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ เอาวางไว้ก่อน ก้อนเงินก็วางไว้ละ เดี๋ยวไปสิเก็บเอาละ เอา อาจารย์สวดแล้วอ่านออกกัน เอาไตรเอกเข้ามา ไตรเอกเข้ามา
ผ้าไตร ผ้าไตร ผ้าไตร
ให้เพิ่นรับ
โอ้ ผ้าไตรร่วมกันเลยบอก ไตรเดียวบอก
ไตรเดียว
เอา
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นกฐินสามัคคีของคณะสงฆ์อำเภอศรีเมืองใหม่ พร้อมด้วยชาวบ้านโพนงาม ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในโอวาทนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์โดยเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำกฐินถากิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังคายนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรแก่การกระทำกฐินถากิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับผ้าสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระอธิการโกสินทร์ ภูริญาโณ เพื่อจะกระทำกฐินทานกิจได้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาต ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัญญาณสาธุการขึ้นพร้อมกันเทอญ
อ้าวยกข้อให้แด่สักสามเทื่อ เอา เจ้าภาพใหญ่เอกมาถวายผู้รับกฐิน อาจารย์ ครับ
กำลังสั่ง สาธุ อ้าว ที่อยู่หน้าพระอาจารย์สวด ถวายพระอาจารย์สวด นี่ ซ้ายขวา ซ้ายขวา
สาธุ
ที่เหลือก็เอา
เอา ครูบาอาจารย์ผู้ใดมีอันผ้ามาถวายเพิ่นไว้
ปัจจัยนี่
ปัจจัยที่ต้องกันก่อน นี่ล่ะ นี่บ่
ไป
มาถวาย
โอเค มา
อาจารย์มา ไป
เบิดเลยครับ
เอามา
ของพระครูไว้ ข้างหลัง เราไม่ได้ซอย ถวายผ้า
ครับผม อ้าว อ๋อ ได้
ใส่
พี่เจมส์มาเบิดแล้วบ่ หมดแล้ว
ได้แล้วบ่ อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว แล้วเนาะ
ไปต้นเงินอยู่ครับ เงินที่ถวายเราเอาไปเก็บเอง
ต้นเงินมีหลายเลยเนาะ วันนี้เนาะ
ถวายแล้วเอาออกไปเก็บเอง ใส่ซอง
เอาสิ ทำความเข้าใจกัน ให้เจ้าของเอามาถวายอาจารย์เพิ่น ถวายแล้วเจ้าของออกไปเก็บเองได้ มันจะถูกจัก ถวายแล้ว ใส่ออกไปเก็บเอง เอา รับแล้วให้เจ้าของต้นเงินเอาไปรับแล้วไป หลังจากนั้นแล้วเอาไปให้แก่คนหาคนตามไป
แจ้งยอด
เอามาถวาย ถวาย
สาธุร่วมกันเด้อ สาธุ เอาต้นออกไปเลย ไป ถือต้นออกไปเช็คกันเองเลย แล้วก็ไปแจ้งยอดกรรมการเพิ่นเนาะ สาธุ
อย่าฟ้าวนับเด้อ อย่าฟ้าวนับเด้อ
สาธุ
ให้พรแล้ว แล้วพอแล้ว แล้วก็จะนับ นับแล้ว จะหากรรมการเพิ่น ตอนนี้มาถวาย ประเคนเจ้าอาวาสเพิ่นก่อน อ้าว สาธุ สาธุ